ค่ะสวัสดีค่ะไม่ทราบว่าคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อมาลีแซ่เจียมค่ะค่ะ
ค่ะตอนนี้กำลังเรียนอะไรของที่นี่อยู่คะ
ก็มีเรียนคิ้วสามมิติแล้วก็คิ้วสไลด์ค่ะ
ค่ะรู้จักที่นี่ได้ยังไงคะ
ดูจากอินเทอร์เน็ตค่ะ
แล้วก็ความประทับใจอะค่ะของที่นี่ประทับใจสถานที่ประทับใจคุณครูประทับใจอะไรบ้างคะ
ก็ทั้งสถานที่แล้วก็คุณครูค่ะ เพราะว่ามาเรียนพร้อมกับลูกสาวเลยสองคนค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้เรียนกับครูอะไรอยู่คะ
ก็เพิ่งจะมาเรียนห้องครูแยมค่ะ ก็คือเป็นการสไลด์ด้วยเครื่องค่ะ
ค่ะมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณครูที่นี่บ้างไหมคะ
ก็คุณครูที่นี่ก็เป็นกันเองทุกคนนะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำดีค่ะ นักเรียนไม่เข้าใจอะไรถามนี่คุณครูจะให้คำแนะนำได้หมดเลยค่ะ
ค่ะอยากให้ฝากถึงผู้ที่สนใจอะค่ะกับการเรียนสักคิ้วสามมิติอะค่ะ
ก็ถ้านึกถึงเรียนคิ้วสามมิติก็ต้องที่ Eyebrow Studio นี่แหละค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ